ที่ว่าผมไม่ได้อยู่ดูแลน้องแพน แต่จริงเราก็ดูแลกันมากันตั้งแต่เล็กแต่น้อยเหมือนกันแต่ว่าผมไม่เต็มร้อยคือผมต้องทำงาน นะครับ ถ้าไม่ทำผมเองก็ไม่มีจะจะกินจะใช้ผมก็ต้อง ทำหางานทำเพื่อเลี้ยงครอบครัวเหมือนกัน
อยากอยากเจอมือ อยากเจอคนที่ศาล ใช่
จากกรณีที่น้องแพนหญิงวัย สามสิบสี่ ปีป่วยเป็นโรคมะเร็งปากแต่ไม่ได้รักษาเพราะฐานะยากจน ซึ่งหลังเป็นข่าวปรากฏมีผู้เห็นใจบริจาคเงินให้จำนวนกว่า เจ็ด ล้านบาท แต่ภายหลังช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องแพนเสียชีวิต และได้ทิ้งเงินบริจาค สี่จุดแปด ล้านบาทไว้ ขณะที่ยายและน้าสาวซึ่งเป็นผู้ดูแลน้องแพนได้ทำข้อตกลงกับพ่อของน้องแพนว่าจะแบ่งเงินตามสัดส่วนที่ตกลงกัน โดยยายน้องแพนได้ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท น้าได้ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท พ่อน้องแพนได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท และหลานกับน้องแพนได้คนละ ห้าแสน บาท การตกลงดังกล่าวมีการอัดคลิปวิดีโอและทำเอกสารไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งต่างฝ่ายต่างยอมรับในข้อตกลงนี้ แต่ปรากฏว่าต่อมามีรายงานว่าฝ่ายพ่อของน้องแพนกลับไม่ยินยอมตามข้อตกลง อีกทั้งยังมีการจ้างทนายฟ้องศาลเพื่อจะให้ตัวเองเข้ามาดูแลเงินจำนวน สี่จุดแปด ล้านทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว ทั้งที่น้าและยายเป็นฝ่ายดูแลน้องแพนมาโดยตลอด ซึ่งรายการลุยชนข่าวได้อัปเดตถึงกรณีข่าวของน้องแพนบอกว่า พ่อน้องแพนยังไม่ยอมถอดใจ ทีมข่าวช่องแปดได้เดินทางไปที่บ้านพ่อของน้องแพน ตอนนี้เรื่องมรดก สี่จุดแปด ล้าน ที่ผ่านมาพ่อก็ไม่เคยมาดูแลน้องตามที่ยายกับน้าบอก แล้วเพื่อนพ่อก็บอกว่าทางด้านพ่อจะมีปัญญาฟ้องได้ยังไง ส่งเอกสารราชการยังส่งไม่เป็นเลย ทีมข่าวก็เลยรู้สึกว่าหรือว่ามีใครอยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้หรือเปล่า โดยน้องชายของคุณพ่อคือคุณวิชิตได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่คนที่อยู่เบื้องหลัง ส่วนเรื่องของเงินจำนวน สี่จุดแปด ล้าน คาดว่าพ่อจะสู้คดีต่อ ด้วยการใช้ใบแจ้งเกิดไปสู้คดี ถามว่าทำไมถึงเป็นใบแจ้งเกิด มีข้อมูลบอกว่าใบแจ้งเกิดระบุว่าใครคือบิดา เพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่าใบแจ้งเกิดจะใช้ในการสู้คดี ว่าพ่อนั้นก็มีสายเลือดจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้มีการสงสัยว่าพ่ออาจจะไม่ได้เซ็นรับรองบุตร นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังได้ไปสัมภาษณ์คุณยายของน้องแพน ที่ผ่านมามีการตกลงกันว่าให้พ่อหนึ่งล้านก็เพียงพอแล้ว เพราะที่ผ่านมาก็รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนดูแลน้องแพน พ่อก็ควรจะต้องเห็นใจยายให้มากกว่านี้ และก็อยากจะยืนยันว่าน้าและยายไม่เคยอยากได้เงินบริจาคของน้องแพน น้าก็ยังคงไปขายของที่ตลาดอยู่เหมือนเดิม ไม่เคยใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย และตอนนี้คุณยายบอกว่าจะไม่แบ่งเงินให้พ่อของน้องแพนแล้ว
ถ้าก็ไม่ตกลงไม่ได้ก็ ก็ก็ต้องดูเขาเลยไป ยายก็อยากจะไปยังไงก็ไอ้ที่ตวนที่ว่า ของที่เอาไปใช่ไหม อ่า จะไม่เอาแต่จะให้คืนกลับไปแต่เงิน เราไม่ให้หมดให้แต่เนาะหลาน
อืม
เหรียญอย่างเดียว
อืม
ที่ว่า หลานที่แบ่งให้ก็ หลานเขาเองใช่ไหมแล้วจะแบ่งแค่นั้นเนี่ย
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมพ่อน้องแพนได้มาเปิดใจถึงประเด็นฮุบเงินบริจาคผ่านทางรายการลุยชนข่าวว่าสิ่งที่นำเสนอออกไปทำสังคมเข้าใจผิดไม่เป็นความจริงเลยที่บอกจะยึดเงินบริจาค สี่จุดแปด ล้านและบอกว่าจะมีการเข้ามาเป็นผู้จัดการมรดกไม่เป็นจริงรู้สึกไม่ดีกับดราม่าที่เกิดขึ้นอยากให้สังคมเปิดใจฟังโดยปราศจากอคติด้วยอยากให้มีคนกลางเข้ามาช่วยทั้งสองฝ่ายอยากกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวที่รักใคร่มาผูกพันกันเหมือนเดิมอยากจะฝากไปถึงยายแจ๋วนะเตี้ยพ่อไม่เคยคิดอะไรในทางไม่ดีหรือมีอคติด้วยเลยมีอะไรไม่เข้าใจอยากให้คุยกันโดยตรงเหมือนกับที่เป็นครอบครัวเดียวกันเคยอยู่ร่วมกันเช่นเดิมไม่อยากให้ฟังความเห็นจากคนอื่นที่ไม่เป็นเรื่องจริงแล้วเอามาใส่ร้ายปรักปรำให้เกิดความเข้าใจผิดโกรธกันบางครั้งถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ขอโทษด้วยแต่ในใจผมไม่ได้คิดอะไรแต่คำพูดที่บอกว่าพ่อไม่เคยมาดูแลอะไรน้องแพนเลยมันเหมือนเป็นคำกล่าวหาที่ทำให้ผมทั้งน้อยใจและโกรธ
ที่ว่าผมไม่ได้อยู่ดูแลน้องแพน แต่จริงเราก็ดูแลกันมากันตั้งแต่เล็กแต่น้อยเหมือนกันแต่ว่าผมไม่เต็มร้อยคือผมต้องทำงาน นะครับ ถ้าไม่ทำผมเองก็ไม่มีจะจะกินจะใช้ผมก็ต้อง ทำหางานทำ เพื่อเลี้ยงครอบครัวเหมือนกัน ก็คือน้องเขาหลานเนี่ยเขาเองอยากเขาไม่มีพ่อ ลูกขอเงินค่ายาหน่อยสักพันผมก็ต้องไปหาให้ลูกบางทีผมไม่มีผมก็แฟนพอมีไม่ลูกสักร้อยสองร้อยดิเขาก็ให้ผมเหมือนกัน แต่ตอนเอาคืน คือต่างคนต่างไม่เอาคืนกัน แต่ถ้าลูกให้ผม ก็ผมก็ไม่ต้องคืนลูกคือลูกไปคืนเขาก็ไม่เอา ผมก็เหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางน้าของน้องแพนได้เผยว่าเชื่อว่าเรื่องนี้มีมือที่สามมาคุยมาไกล่เกลี่ยกันดีกว่าเรื่องจะได้จบๆเรื่องนี้มีคนคอยเสี้ยมอยู่ตลอดท้าให้เปิดหน้ามือที่สามมาได้เลย
น้าเชื่อมีคนมือที่สาม อย่าไปเชื่อคนมือที่สามเลยมาคุยมาไก่เกลี่ยกันดีกว่า
อืม
จะเรื่องจะได้จบจบว่าจะมาเคลียร์กันคืออยากให้จบวันนั้นเลยเดี๋ยวนั้นเลย
อยากจบตั้งนานแล้ว
อยากจบตั้งนานแล้วคอย
ทำอย่าง
เสี่ยมตลอด
อืม
อ่าอยากอยากเจอมืออยากเจอคนที่สาม
อ๋อ
ใช่
คืออยากเปิดหน้าให้เปิดหน้ามาเลย
ให้เปิดหน้าดูได้เลยว่า
คนที่คนนี้นะ
ใช่ค่ะ
น้าเชื่อว่ามี
น้าเชื่อว่ามี